สวัสดีครับ อยู่กับผมครับบุญรอดดั้มTeamครับ วันนี้อาจจะแปลกหูแปลกตาหน่อยนะเราไม่ได้มาอยู่ที่บ่อว่าขุดตรงไหนก็เปียก ผมเพิ่งย้ายเจ้าก้านยาวมาเมื่อเย็นครับมาบ่อเดิมครับ จำกันได้หรือเปล่า บ่อวังเวงครับ โดยมีเอกลักษณ์คือบ่อติดใกล้เมนครับนี่ บ่อวังเวงของบุญรอดเหลืออยู่แค่นี้นะครับพี่น้อง นี่ฮะเหลืออยู่แค่นี้ ก็จะหมดแล้ว มารอบนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นรอบสุดท้ายแล้วรอบอวสานของบ่อวังเวงครับโอ้โห ถ้าใครได้ติดตามบุญรอดจะเห็นเลยครับว่าหน้าฝนนี่ผมมาประจำการอยู่นี่ตลอด สูบน้ำไม่รู้กี่รอบน้ำใสๆครับ อ่ะตอนนี้เจ้าก้านยาวกำลังจะแต่งทางฮะ แต่งทางเพื่อจะมาเอา ตะเข็บตรงนี้แหละผนังกั้นน้ำที่ขุดทิ้งไว้เมื่อก่อน ทำเป็นลูกบ่อเดียวกันครับเข้ามาเอาตรงนี้ฮะ บรรดาหกล้อก็ มาจอดรอกันแล้วครับเดี๋ยวอีกสักแป๊บหนึ่ง ก็จะลงไปเอาดินกันอย่าให้เจ้าก้านยาวเราแต่งทางก่อนนะ เนี่ย กำลังจะบิดทางครับ หรือว่าให้ทางมันเลี้ยวมาทางด้านขวาเพื่อมาเอาตรงนี้ครับลอกให้มันเสมอกับพื้นน้ำอยู่ อ้าว เสียเตอร์กำลังจะแต่งทางนะ ดู โอ้โหขี้โคลนนี่ยังหนาเลยนะตรงนี้นี่กำลังบีบไล่ไปครับบีบไล่ออกไป ขี้โคลนนี่ก็ไม่ใช่มาจากไหนหรอกครับ มาจากดินตอนที่ฝนตกมันไหลลงมาครับ เป็นดินทรายเลยนะดูดิ กำลังจะเอาออกไปฮะเอาออกไป นี่นะครับบ่อวังเวงเห็นไหมสัญลักษณ์ คือปล่องเมนนี่เองหรือเมนนี่แหละ อ่า นี่ฮะ ใช้เวลาแต่งสักหน่อยหนึ่งนะฮะ ดินนี่มาบ่อนี้ไม่ต้องห่วง แห้งแข็ง ดูดิ ทางขึ้นขุดจะไม่ค่อยจะเข้าวิ่งไม่รู้กี่ร้อยเที่ยว นี่กำลังจะเอาออกครับ นี่กำลังขูดเอาออก นี่นะลิ้นเหลืออยู่แค่นี้นะฮะ ก็น่าได้อยู่ประมาณอีกสักสองร้อยกว่าเที่ยวน่าจะได้อยู่ สำหรับบ่อวังเวงครับ ย้ายมาเมื่อวานตอนเย็นนะ มาเย็นๆเลยทุกวันนี้หน้าหนาวนี่ ค่ำเร็วครับห้าโมงกว่าๆก็มืดแล้ว ก็เลยยังทำอะไรไม่ได้อะมาเลยมาแต่งทางตอนเช้าฮะนี่ โอ้โหน้ำใสดีจังเห็นไหม ช่วงนี้บุญรอดเจอแต่บ่อยาวๆครับ ชอบแต่ของยาวๆนี่แหละ ขนาดรถยังก้านยาวเลยบ่อก็มีแต่บ่อยาวๆสองบ่อ กำลังจะไล่ดินไปนะฮะ ไล่ดินแต่งทางไปครับ ไปเอาไอ้ตัวนั่นแหละตะเข็บแล้วก็ล่อเอาฝั่งนี้ด้วยให้หมด เนี่ยกำลังแต่งทางอยู่นะ น่าจะไม่มีปัญหาครับ นี่เพราะว่ามีแต่ดินแห้งๆมีแต่ลูกรังผสมด้วยสำหรับบ่อนี้ อ้าวอ้าว เดินลงไปแล้วครับเดินลงไปแล้ว เอาแค่มือเอื้อมก็พอแล้วครับเอาให้แค่ แขนเจ้าก้านยาวเอื้อมถึงก็พอแล้วไม่ต้องแต่งไปจนสุดหรอก อืม ดูดิ ทางเก่าขุดออกแข็งไม่แข็งที่ดูเอา รถวิ่งไม่รู้กี่ร้อยกี่พันเที่ยวมาขุดออกครับแข็งนะฮะเนี่ย นี่นี่ฮะ ดึงไม่ค่อยจะมาเลย ขุดทางเก่าออกย้ายใหม่ฮะ อ่ะขูดพอหยาบๆนะ เดี๋ยวเราจะให้เจ้า เอ็ม หกสอง มาช่วยฮะเอามาแล้วครับหัวหน้าแม็ก นี่ ปรับไล่ไปเลยช่วยกันจะได้วิ่งลินเร็วๆนี่ขูดลงไปเลยฮะ ช่วยกันแต่งทางครับอ่าเจ้า เอ็ม หกสอง เรา อ้าวดันไม่เข้าเอาหางพวนเลย หัวหน้าแม็กเรานี่ ทางขึ้นจากเมื่อก่อนตอนที่ใครดูบ่อวังเวงจะรู้เลยว่า อุปสรรคของบ่อนี้อยู่ตรงนี้ฮะ แต่มาตอนนี้แข็งฮะ <laughs> ดันไม่เข้าแล้ว ใช้หางพวนเอาเลยฮะ อ่ะเจ้าก้านยาวเราใกล้จะถึงแล้วนะ ใกล้ถึงตะเข็บแล้วครับ เอื้อมถึงไหมนี่ ลองล้วงดูดิโอ้แข็งแข็งกดดูแล้วครับ ทำอะไรอย่าประมาทนะฮะช่วงนี้ต้องเอา คอยกดดูเรื่อยๆฮะเอาละครับนี่ถึงแล้วครับทลายลงแล้ว ทลายลงแล้วกำแพงเมืองจีนหรือเปล่าไม่ใช่ครับ คันกั้นน้ำนี่ทำเป็นรูปบ่อเดียวกันเลยสวยงามเลยครับนี่ไม่มีตะเข็บสูงๆแบบนี้แล้ว อ้าวไล่น้ำไปครับเสียเต้ย บีบน้ำออกไป ให้มันกว้างๆอย่าให้มันซึมมาฮะนี่ ดันไล่ออกไปแล้วครับ นี่ดันออกไปครับเพื่อว่าจะเอาดินแห้งลงมาปูฮะ ถ้าเราปูผสมกับดินขี้โคลนกับดินกับในน้ำด้วยโอ้โหรับรอง วิ่งไม่ได้หรอกฮะนี่ต้องไล่ออกให้มันเหลือแต่ที่แห้งๆแล้วก็เอาดินแห้งลงมาฮะ นี่โกยลงมาแล้ว โกยลงมาปูทางนะฮะ อ้าวอ้าวอ้าวเดินลงมาแล้วครับเดินลงมาแล้ว อ่ะมาถึงขอบฝั่งนี้แล้วครับเจ้าก้านยาว เดี๋ยวเหลืออีกหน่อยเดียวก็จะแต่งทางใกล้เสร็จแล้วครับ นี่ เดี๋ยวคอยดู ว่าใครจะเป็นคันแรกในการลองทางทางนี้ฮะ เจอดินแห้งๆแบบนี้ ไม่น่าจะมีปัญหาครับแต่ถ้าเปียกด้วยโอ้โห ไม่อยากจะพูดถึง แต่ดีที่ว่าดินมันแห้งครับ อืม นี่ นี่เอาไว้สำหรับเป็นที่ยืนของเจ้าก้านยาวครับเวลาตาก อยู่ข้างล่างมาบ่อนี้เจ้าก้านยาวจะอยู่ข้างล่างนะ ให้หกล้อยืนข้างบนไม่เหมือนบ่อเมื่อกี้ยืนบนหลังเสือ นี่ยอมทดตัวเองมาครับเพื่อจะได้ดิน อ่ะเห็นไหมพร้อมแล้วครับ หกล้อเตรียมตัวเอาดินมาใส่ได้ขอให้มือเอื้อมถึงก็พอไม่ต้องแต่งมายันถึงที่ฮะ อ่ะเสียงบีบแต่แหมมีแต่ลมบีบบ่อยเลยนะหัวหน้าแม็กเรา อ่ะหัวหน้าวายเป็นคันแรกครับเดี๋ยวทดสอบก่อนใส่สองมุ้งกีครับย่ำทางย่ำทาง อย่าไปใส่ทีเดียวเห็นไหมขนาดสองมุ้งกีนี่ยังยุบเลยอ่ะ เจ้าก้านยาวนี่เอาดินใส่ก่อนเห็นไหม นี่ฮะ ถ้าใส่ทีเดียวรับรองอยู่ตรงนั้นแหละไม่ได้ออกมาหรอกนี่นี่เจ้าก้านยาวเอาดินมาเสริมให้แล้วกดอีกพร้อม นี่กดกดไว้กดให้มันแน่น อ่ะ ลองถอยมาลองถอยมาอีกสักหน่อย อืม อ้าววงกีนี้น่าจะพอนะลองดูทางก่อนอ้าวบีบแต่แล้วครับ ดูที่หัวหน้าวายขึ้นไหวไหมโอ้โห อ้าวทางยังไม่อยู่อ้าว โอ้โหจมตรงนู้น อ่ะ โอ้โหนู่นเป็นหลุมเลย ทางยังไม่บดอัดยังไม่เข้าที่ครับนี่ตรงนั้นหลุมเสียเต้ยทำอะไรอ้าวขุดออก มันเปียกหรือไงตรงนั้นน่ะ สงสัยจะเปียกนี่ขุดออกเลยอย่าเอาดินแห้งๆใส่ เออ ล้วงเอาออกเลย อย่าหาดินแห้งๆใส่ฮะ ดินแห้งๆก็เยอะแยะ อืม นี่ เจ้าก้านยาวล้วงเอาตรงนี้เลยมาใส่ฮะ นี่เอาดินแห้งๆมาใส่เลยฮะ อ้าวคิวต่อไปใครอ่ะโอ้น้องนัด อย่ามีลั่นอย่ามีลั่นอย่าน้องนัดคิวต่อไปเดี๋ยวก่อนใจเย็น อย่ามีลั่น <laughs> ถอยไปถอยไป อ่า เดี๋ยวก็อยู่ตัวครับแป๊บเดียวแหละเที่ยวสองเที่ยวฮะแหละตรงนี้ ยุบลงไปก็ใส่ใหม่ฮะ อ่านี่น้องนัดแล้วครับคิวน้องนัด งานนี้เจ้าก้านยาวจะต้องทดตัวเองลงตลอดเลยนะ ไม่ได้อยู่บนหลังเสือนะครับต้องอยู่ข้างล่างไล่ขึ้นมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆครับนี่ สำหรับบ่อวังเวงรอบสุดท้ายเพราะว่าอะไรขุดไว้ลึก ต้องยอมทดตัวเองลงล่างไม่งั้นละเก็บก้นบ่อให้เขาไม่เสมอฮะ เออมันจะเป็นแบบเหินขึ้นเลยถ้าไม่ทดตัวเองลง อืม อ่าอีบุงกีนี้ก็น่าจะเต็มแล้วนะ อ่าเดี๋ยวมาดูว่าน้องนัทจะขึ้นไหวไหมอ่าบีบแต่แล้ว เจ้าการยาวคอยเอาบุงกีค้ำดากไว้ ปึ๊บ อ่าฮะไม่มีปัญหา อ่ะเดี๋ยวเป็นอันว่าเดี๋ยวคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาดูช่วงท้ายๆตอนใกล้จะเสร็จบ่อนี้ว่าเป็นยังไงฮะ นี่เอามาใส่อีกเอามาใส่อีกยุบเยอะใส่ยุบเยอะใส่ ไม่มีปัญหาไม่ได้เดินมาไกลแค่นี้ อ่ะเดี๋ยวคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ